Happy birthday
ดีใจด้วยนะ
โตเกียว กลับจากโตเกียวกินโตเกียว
ได้ เชิญครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาขนมมาให้ตั้มก่อน
ดูข่าวหน้าสำนักนะ ข่าวหน้าสำนัก เป็นเป็ด เดี๋ยวนะ
พี่อ่านวิดีโอน้องกันพูด
อ๋อ Happy birthday ครับ
อ่ะ อ่ะน้องกันพูดเลย
มีความสุขมากนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ ไปไป
ขอโทษค่ะ
หลบรถค่ะหลบหลบรถ พี่แกยังไม่ออกนะ
ยัง
พี่แก้
สวัสดีครับ
ต้องเห็นของข่าวว่า
นะตอนไหนตอนร้องเพลงป้า
ร้องเพลงแต่ว่า
ตอนที่ ห้าร้อยบาทไม่พอไปต่อเกียวสยาม ไม่
ไปจริงละ
พระเทพทักว่าไงบ้าง
โอ้ยตัดยาวมาก
ว่า
อ้าวไม่ไปที่แบบด้วยกันเหรอ ฮะ
การร้องเพลงอะไรต่อหน้าพระพักตร์มั่งอ่ะ
เพลงรักครับ <coughs> เพลงรักพระราชนิพนธ์
น้ำตาแสง
ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระราชนิพนธ์ทำนองแล้วก็สมเด็จพระเทพ พระราชนิพนธ์เนื้อ
อืม
เป็นกลสามบทกลสุภาพสามบท
เพลงอะไร
พระราชนิพนธ์ตั้งแต่เพลงเอ้ยตั้งแต่อายุสิบสองเอ่อตั้งแต่พระชนมายุสิบสองพรรษา
รัก อืม
เพลงรักรักทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็นครเหนือใต้
ที่เต่าคุย
นะ
ประเทศคุยอะไรด้วย
ก็คุยเรื่องรายการ
อ๋อ Golden Song ท่านเป็นแฟนรายการ
ท่านบอกว่าท่านท่านติดตามรายการ
อ๋อไม่น่าท่านพระราชทานเขาเรียกอะไรนะ
ท่านทรงน่ารักมากบอกว่า ท่านมา บอกว่ามี มีอาทิตย์หนึ่งดูไม่ทันเพราะว่าไปทำฟันอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาทันเพลงสุดท้ายพอดี
อืม อ๋อเดี๋ยวต้อง
ปลื้มเนาะ
เออ
ตัดยาวมาก
ปลื้มปิ่มเนาะ
ไม่ออกข่าว
ใช่ ออกข่าวอะไรสำนัก
ออกข่าวด้วยเหรอ
มีช็อตหนึ่งมีช็อต
มีมี
เอาเหรอ
หนึ่ง
มีรูปด้วย
โอ้โห
อิ่มใจ
แป๊บหนึ่งนะประมาณสองวิ
ก็ยังได้ออกนะ
ชุดหล่อมากเลยอ่ะ
ไปแล้วครับเจอกัน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันครับบอลครับ
พักผ่อนแล้วเนี่ย เช้ายังไม่อยากตื่นเลย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
บายพักผ่อนพักผ่อน พรุ่งนี้มีงานไหม
งานวันศุกร์อะแล้วงานวันเสาร์เนี่ย ใช่ใช่ แต่แล้ววันเสาร์ด้วยนะ
เออ